บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดท่านอ๋องไม่ให้ความร่วมมือ หยวนชิงหลิงยกมุมปากยิ้มจางๆใครจะไปรู้เล่าว่าอ๋องหวยเองก็ได้ยินเสียงพูดคุยจากด้านนอกไม่ได้เป็นเพราะทักษะการได้ยินเลิศเลออะไรแต่เสียงของพระชายาจี้ค่อนข้างจะเสียงดังไปเสียหน่อย อ๋องหวยยิ้มออกมาพร้อมกล่าวออกมาโดยแอบแฝงความประชดประชันเอาไว้พี่สะใภ้ห้าได้ยินนั่นหรือไม่แท้จริงไม่ใช่ว่าข้านั้นท้อแท้หรอก เพราะแม้แต่คนข้างนอกเองต่างก็ไม่เชื่อเช่นกันว่าข้าจะสามารถหายป่วยได้ คนข้างนอกจะกล่าวสิ่งใดก็ไม่สำคัญทั้งนั้น สิ่งที่ข้ากล่าวนั้นถึงจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะข้าเป็นหมอรักษาเจ้าหยวนชิงหลิงดึงเก้าอี้เข้ามานั่งข้างเตียง อ๋องหวยมองไปยังนางแล้วยิ้มออกมากว้างขึ้นพี่สะใภ้ห้าสวมผ้าปิดปากเอาไว้แล้วพูดว่าสามารถที่จะรักษาข้าให้หายได้งั้นหรือข้าว่าพี่สะใภ้ห้าเองก็งอจะไม่เชื่อเช่นกัน หยวนชิงหลิงคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะยังถือสาเรื่องของผ้าปิดปากอีกผ้าปิดปากอันนี้ ทำให้ใจของท่านอ๋องทุกข์ใจหรือ อ๋องหวยกล่าวตอบอย่างนิ่งเฉยไม่ได้ทุกข์ใจเพียงรู้สึกว่าข้าเป็นดั่งนักโทษรายหนึ่งนักโทษที่ทำได้แต่เผยแพร่ความตายเท่านั้น หยวนชิงหลิงกล่าว ท่านไม่ใช่ต้นเหตุของเรื่องราวนี้โรคนี้ต่างหากที่เป็นท่านเป็นผู้ที่รับกรรมคือคนที่ได้รับความทุกข์ ส่วนเรื่องผ้าปิดปากที่จริงข้านั้นสามารถถอดออกได้ข้าไม่มีทางติดโรคได้หรอก แต่ว่าข้าไม่อาจที่จะเสี่ยงได้เพราะชีวิตนั้นมีค่าอย่างมากยิ่งนัก ข้าพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะปกป้องตัวเองเอาไว้ท่านอ๋องติดโรคทำให้ไม่มีความสุขสามปีมานี้ก็คงจะทุกข์ทรมานไม่น้อยวันๆได้เพียงแต่นอนอยู่บนเตียงไม่สามารถออกไปไหนได้ขยับเพียงนิดเดียวก็ไอจนปอดแทบจะพังข้าเข้าใจความทุกข์ของท่านอ๋องและข้าก็เข้าใจที่ท่านอ๋องไม่เชื่อในตัวหมอใดๆทั้งสิ้น ซึ่งคาดว่าเหมือนตอนนี้สถานการณ์กำลังจะดีขึ้นแต่เมื่อก่อนนี้ในตอนที่มีการทดลองเปลี่ยนยาก็มักจะมีผลลัพธ์ออกมาบ้างแต่พอผ่านไปได้ไม่กี่วันอาการก็กำเริบอีกจนไม่สามารถสะกดเอาไว้ได้จนทำให้อาการทรุดหนักลงทันทีจนทำให้ท่านอ๋องนั้นหมดซึ่งความหวังแล้วสินะ อ๋องหวยไม่ตอบกลับใดๆทั้งที่ได้เพียงยอมรับอย่างเงียบๆท่านอ๋องท้อไม่มีจิตนุภาพที่ต้องการเอาชนะไร้ซึ่งความยืนหยัดที่จะต่อกรกับโรคร้ายต่อให้ข้านั้นจะใช้ยาที่ดีที่สุด ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถช่วยท่านได้ แต่ไม่ได้นำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงน่าจะดีกว่าหากจะรีบแจ้งกับข้าเพราะจะได้ประหยัดยาชั้นดีเหล่านี้ของข้าด้วย นี่พี่สะใภ้ห้าคิดว่าข้ายังให้ความร่วมมือไม่เพียงพออีกหรืออ๋องหวยเริ่มโมโหขึ้นมาจนใบหน้าแดงระเรื่อขึ้นมาก่อนจะหันหน้าไปด้านหลังแล้วเอนไปข้างไอออกมาบนผ้าที่เคยใช้เป็นประจำท่านให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ทว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงเปลือกนอกแล้วในท้ายที่สุดท่านจะไม่ให้ความร่วมมือหยวนชิงหลิงลุกขึ้นยืนเดินไปยังหัวเตียง แล้วใช้มือดึงผ้าที่เขาใช้เช็ดปากออก ซึ่งก็พอจะคาดเดาได้เลยว่าในขณะที่แม่นมสี่จดจ้องนั้นเขาได้ทำการกินยาเข้าไปแต่สุดท้ายก็ใช้การไอมาเป็นข้องในการคายยาออกมาไว้ในผ้าเช็ดปากเดิมที่หยวนชิงหลิงไม่ได้สงสัยอะไร แต่ในตอนที่เขาหันหลังกลับไปแล้วผ้าเช็ดปากเปิดออกแล้วมียาเม็ดหนึ่งโผล่ออกมา เขาไม่เชื่อเขาไม่กินยาซึ่งก็ทำให้ใจไร้ซึ่งความหวัง หยวนชิงหลิงผิดหวังอย่างมาก ซึ่งสามารถกล่าวได้เลยว่าเมื่อวันหลังจากที่นางกลับไปแล้ว เขาได้คายยาทั้งหมดออกมานั่นเอง ท่านอาจจะคิดว่าสิ่งที่ท่านคายออกมานั้นเป็นเพียงแค่ยา แต่ที่จริงแล้วสิ่งที่ท่านคายออกมานั้นคือชีวิตแล้วแต่ใจท่านเถอะไม่มีผู้ใดจะมาใส่ใจแทนตัวท่านขนาดตัวท่านยังไม่ใส่ใจตัวเองเลยเช่นนั้นท่านก็จงไปอยู่ในปรโลกคอยมองดูท่านแม่ของท่านอำลาคนหนุ่มสู่โลกหลังความตายเถอะ จู่ๆอ๋องหวยก็ตะโกนออกมาเสียงดังเจ้าหุบปากแล้วไสหัวออกไปเสีย หยวนชิงหลิงหันหลังแล้วเดินไปสองก้าวก็หยุดชะงักหลังจากที่ยืนอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นนางก็หันหลังกลับมาอีกครั้งแล้วยกเก้าอี้ขึ้นทุบลงบนพื้นอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงดังขึ้นมาแล้วเก้าอี้ก็แตกเป็นเสียงเสียง ดวงตาของนางแดงเดือดพร้อมตะโกนออกมาอย่างโมโห ท่านโวยวายอะไรกันท่านมีสิทธิ์อะไรกันทีจะโวยวายเช่นนี้คิดว่าข้าไร้อารมณ์โกรธหรืออย่างไรข้าทุ่มกำลังกายใจมารักษาท่าน แล้วยังจะต้องมาคอยรองรับอารมณ์ของท่านอีกงั้นหรือรักษาท่านหาย คุณงามความดีของข้าก็เป็นแค่เรื่องสูเปล่า แต่หากรักษาท่านไม่ได้ เสด็จพ่อของเจ้าจะลงโทษข้าอย่างไรก็ยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำ นี่เจ้าไม่รู้เลยหรือว่าหากเจ้าตายแล้วต้องมีคนในจวนจำนวนมากมายต้องตายเพราะเจ้าเจ้ามีสิทธิ์อันใดกันที่กล้ามาทำตัวเป็นเด็กน้อยขี้แย่ในเวลาเช่นนี้ ยาเหล่านี้มีมูลค่ามากเพียงใดนั้นต่อให้ท่านพยายามใช้สมองของงอท่านมากเพียงสักแค่ไหนก็ไม่อาจประเมินออกมาได้ท่านไม่ชื่นชอบแต่ท่านทราบหรือไม่ว่ามีผู้ป่วยวัณโรคจำนะวนเท่าไหร่ที่รอคอยยาเหล่านี้ในการเยียวยาชีวิตต่อไป ข้าขอเตือนท่านเอาไว้เลยว่านับแต่วันนี้ไปหากท่านกล้าคายยาออกมาแม้แต่เม็ดเดียวข้าจะสังหารท่านเสียจะได้ลดความลำบากใจและความอึดอัดที่ท่านมอบให้กับทุกคน ท่านป่วยอยู่ที่กายไม่ใช่ใจท่านที่ป่วยพระชายาจี้ที่อยู่ด้านนอกเพียงกล่าวไม่กี่คำที่ว่าท่านจะตายท่านก็เชื่อคำพูดของนางแล้วและยังคิดอีกว่าทุกคนไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอให้ท่านหายดีอีกท่านตาบอดหรือไรที่ไม่เห็นว่าด้านนอกนั้นนอกจากพระชายาจี้แล้วยังมีพี่น้องที่ยังรักและใส่ใจท่านด้วยใจจริงอยู่ด้วยยอหลิงเอ๋อที่ไม่สนใจการคัดค้านของเสียนเฟยมาอยู่ที่นี่คอยดูแลท่านท่านมองไม่เห็นเลยหรือท่านไม่ได้ใส่ใจบ้างเลยช่างเป็นคนที่จิตใจโหดเหี้ยม หยวนชิงหลิงด่าเสร็จ ก็ผลักประตูเดินออกไป ซึ่งผู้ที่อยู่ด้านนอกต่างก็ตื่นตกใจ การพูดครั้งนี้หยวนชิงหลิงนั้นนางไม่ได้สนใจว่าจะมีผลกระทบสิ่งใดตามมาเลยแม้แต่น้อยจนทำให้ทุกคนที่อยู่ด้านนอกได้ยินรวมถึงหลู่เฟยที่เพิ่งกลับไปนอนแต่ไม่อาจวางใจได้จึงกลับมาดู ใบหน้าของพระชายาจี้ซีดเผือดดึงมือหยวนชิงหลิงเอาไว้อย่างไม่สามารถอดกลั้นความโกรธที่ซ่อนเอาไว้ได้อีกแล้ว พระชายาฉู่เจ้าจงพูดมาให้ชัดเจน ข้าไปกล่าวหาว่าเขาจะไม่มีทางหายดีตั้งแต่เมื่อใดกันเจ้าอย่าได้มาพูดจาใส่ร้ายผู้อื่นเช่นนี้ ก่อนจะด่าทอออกมาดั่งสายฟ้าเจ้าหวังอยากจะให้เขาหายดีงั้นหรือเจ้าหวังอยากจะให้เขาหาย แล้วเหตุใดถึงไม่พิจารณาเสียหน่อยว่าสิ่งที่เจ้าพูดออกมานั้นมีแต่คำพูดแทงใจคนที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการรักษา เจ้าก็ดันออกไปป่าวประกาศว่าอีกไม่นานก็จะมีต้องมีเรื่อง จงใจให้เขาได้ยินแล้วจะได้ทุกข์ใจใช่ไหมเล่าและข้าก็กล้าท้าเช่นกันว่าเจ้าจะต้องเคยพูดต่อหน้าเขาอีกด้วยยอว่าเขาไม่มีทางหายป่วยเป็นแน่ แล้วให้เขาอย่าหลงต่อสะกดจิตของข้าจะได้ไม่ต้องเจ็บปวด พระชายาจี้โกรธเป็นอย่างมากจนตัวสั่นดวงตาทั้งสองกลอกไปมา จนเกือบจะหมดสติลงไปหลู่เฟยกล่าวห้ามอย่างขุ่นเคืองทุกคนเงียบเดี๋ยวนี้จะมาทะเลาะอะไรกันตั้งแต่เช้าตรู่เช่นนี้เกิดเรื่องอันใดขึ้นกันแน่ จึงรีบกล่าวขึ้นมาท่านแม่หลู่ เมื่อสักครู่นี้พี่สะใภ้ใหญ่ไปตะโกนในลานว่าท่านพี่หกไม่มีทางรักษาหาย จากนั้นไม่นาน หยวนชิงหลิงสงบอารมณ์โกรธลงแล้วเดินเข้าไปโน้มตัวเคารพหลู่เฟยอ๋องหวยคายาออกมาจนหมด ยาทั้งสองครั้งที่เมื่อวานได้ทานไปก็คายออกมาจนหมด หากเป็นเช่นนี้ข้าเองก็ไร้ซึ่งปัญญาที่จะรักษาเขาให้หายได้ข้าคิดว่าข้าควรที่จะไปรายงานแก่เสด็จพ่อโดยเร็วจะดีกว่าเจ้ากะหลู่เฟยถึงกับตกใจคายาแต่ว่าเมื่อวานนี้เขาดีขึ้นมาแล้วนี่ ที่ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อในตอนกลางวันข้าได้ให้เขาทานยาพร้อมกับฉีดยาให้เขาด้วยสองเข็ม ข้าอยากจะแจ้งไว้ก่อนเลยว่ายานี้ไม่อาจที่จะหยุดทานได้เด็ดขาดซึ่งไม่รู้ว่าท่านอ๋องไปฟังผู้ใดพูดจนคายาออกมาจนหมดหลู่เฟยประหลาดใจก่อนจะค่อยๆหันไปมองพระชายาจี้เจ้าไปกล่าวสิ่งใดต่อหน้าเขา ไม่มีเจ้ากะข้าไม่ได้กล่าวสิ่งใดทั้งสิ้นเจ้ากะหลังจากที่พระชายาจี้โกรธอย่างหนักก็มีอาการสับสนเล็กน้อย จากนั้นข้ารับใช้ที่อยู่ข้างๆจู่ๆ ก็คุกเข่าลงพลางกล่าว ขอน้อมหลู่เฟยเมื่อวานนี้พระชายาจี้เข้าไปพบท่านอ๋อง แล้วกล่าวกับท่านอ๋องว่าที่ฝ่าบาทเรียกให้พระชายาฉู่มาเป็นเพียงการทำให้ผ่านผ่านไปเท่านั้น เพราะในใจของฝ่าบาทนั้นทราบดีว่าไม่สามารถที่จะรักษาท่านอ๋องให้หายดีได้แล้ว จึงได้ให้หมอหลวงทั้งหมดกลับไปเจ้ากะ ครั้งนี้หลู่เฟยถึงกับกลอกตาไปมาก่อนจะชี้ไปยังพระชายาจี้โดยที่ยังไม่ทันได้กล่าวสิ่งใดนางก็หมดสติล้มลงไปเสียก่อน บทที่หนึ่งร้อยสามสิบสองอำนาจคือสิ่งใด ทุกคนที่เห็นดังนั้นต่างพากันเข้าไปช่วยประคองนางพร้อมทำการกดจุดพรั่งพรูนจริงๆนวดขมับและปรนนิบัติพัดวีให้กับนางจนผ่านไปครู่หนึ่งอาการของหลู่เฟยก็ค่อยๆดีขึ้นมาแล้วนางจึงงอพยายามที่จะลุกขึ้นยืนพลางชี้หน้าพระชายาจีด้วยความโกรธเคืองเหตุใดเจ้าถึงได้กล่าวคำพูดเช่นนี้กับเขาเขาเหลือความหวังเพียงน้อยนิดเท่านั้นแล้ว เจ้าอยากให้เขาตายถึงจะสาแก่ใจเจ้าใช่หรือไม่เขาไปทำสิ่งใดให้เจ้าไม่พอใจตรงไหนกันเขาเป็นเพียงคนป่วยเท่านั้น ตระกูลข้าไร้คนไร้ซึ่งสิทธิ์ไร้ซึ่งอำนาจที่จะไปขัดขวางพวกเจ้าหรอก คำพูดนี้ของหลู่เฟยได้ฉีกหน้าของทุกคนที่มีแต่ความไม่ภักดีและจริงใจ ใครๆ ต่างก็ทราบกันดีว่าอ๋องจี้นั้นมีความทะเยอทะยานที่จะขึ้นครองตำแหน่งองค์รัชทายาทมากเพียงใดซึ่งคนอย่างหลู่เฟยก็ทำได้เพียงแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เท่านั้น ส่วนองค์หญิงองค์อื่นๆนั้นก็ไม่จำเป็นไปฉีดหน้ากากอันปลอมของคนอื่นเพื่ออวดความฉลาดหรอก ทุกคนต่างคิดว่าพระชายาจี้จะมีท่าทีลำบากใจ แต่ทว่าพระชายาจี้กลับไม่มีท่าทีใดๆทั้งสิ้น นางเพียงแต่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างสงบนิ่งพลางมองไปยังหลู่เฟยก่อนที่จะขยับปากพูดอย่างเอือมระอา หลู่เฟยคำพูดที่ขัดหูล้วนเป็นคำเตือนที่ดีข้าทำเช่นนี้ด้วยความหวังดีหากหลู่เฟยไม่รับเอาไว้ก็เพียงเท่านั้นหลายวันมานี้ที่ข้ามาคอยดูแลติดตามที่จวนอ๋องหวยถือว่าเป็นเพราะข้าทำเพียงฝ่ายเดียวเถิดเจ้ากะ หลังจากนางกล่าวจบก็โน้มตัวเคารพหลู่เฟยก่อนจะจ้องมองไปยังใบหน้าของหยวนชิงหลิงด้วยสายตาที่นิ่งเฉยข้าขอตัวกลับก่อนจงดูแลน้องหกให้ดี นางค่อยๆหันหลังกลับอกผายไหล่ผึ่งแม้ในขณะที่ขยับตัวกระโปรงของนางก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยราวกับว่ามีข้าบริวารนับพันกำลังเดินตามอยู่ ช่างดูมีอำนาจสง่าผ่าเผยเสียจริง นี่สิถึงจะเป็นพระชายาจี้ตัวจริง หยวนชิงหลิงเองก็ได้รับรู้แล้วเช่นกัน หลังจากที่พระชายาจี้กลับไปทุกคนต่างเข้าไปปลอบประโลมหลู่เฟยเป็นการใหญ่ หลังจากที่หลู่เฟยมีอาการท่าทางที่ดีขึ้น นางก็หันไปยังหยวนชิงหลิงด้วยสีหน้าที่ยังซีเซียว พระชายาฉู่ เจ้าจงใส่ใจแต่เพียงการรักษาเขาเถอะให้เขาทานยาหากเขาไม่ยอมทานมีชีวิตต่อไปมันก็เพียงเท่านั้น ทั้งยังมีอีกสักกี่คนกันที่รอคอยให้เขาตายตัวข้าไม่ยินยอมข้าแม้ต้องยอมแลกด้วยชีวิตนี้ก็จะต้องปกป้องเขาเอาไว้ให้ได้ หลู่เฟยเป็นผู้ที่ไม่กล้าที่จะไปทำเรื่องผิดใจกับผู้ใดแม้ในเวลาปกตินางจะเป็นคนที่พูดจาแข็งกร้าวแต่สำหรับคนอย่างพระชายาจี้และพระชายาชีนางไม่เคยคิดที่จะไปผิดใจด้วยและในตอนนี้ที่นางมาถึงจุดนี้ได้ถ้านางจะทนอีกต่อไปก็ไร้ศักดิ์ศรีแม้กระทั่งมีชีวิตอยู่อีกต่อไป และนางเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าการที่พระชายาจี้มายังจวนอ๋องหวยนั่นเป็นเพียงแค่การแสดงเสแสร้งให้ฝ่าบาทดูเท่านั้นแต่นางก็ยังไม่เข้าไปยุ่มย่ามเพราะขอเพียงแค่ไม่ทำร้ายหวยเอ๋อก็เพียงพอแล้ว แต่วันนี้เมื่อได้รับรู้ว่าพระชายาจี้กล่าวเรื่องเช่นนั้นกับหวยเอ๋อ ให้เขาตัดใจจากการรักษาเสียมันทำให้นางไม่สามารถที่จะอดทนได้อีกต่อไป และตอนนี้ที่นางได้กล่าวเช่นนี้กับหยวนชิงหลิงเพราะตัดสินใจแล้วที่จะสู้จนถึงที่สุด หลู่เฟยวันนี้ทุกอย่างมาถึงจุดนี้แล้วข้าขอให้คำมั่นกับท่านว่าอาหารการกินทั้งหมดของอ๋องหวยขอเพียงดูแลระมัดระวังอย่างดี โดยไม่มีผู้ใดเข้าไปทำการร้ายสิ่งใด หลู่เฟยกุมมือนางแน่นพร้อมกับเบิกตากว้างความหมายของเจ้าคือ หยวนชิงหลิงถอนหายใจหลู่เฟยองค์ชายมีจำนวนหลายพระองค์เช่นนี้แต่ตำแหน่งของรัชทายาทนั้นมีเพียงองค์เดียวเท่านั้น แต่ว่าหวยเอ๋อกล่าวตามตรงเลยเขาไม่มีอำนาจที่จะไปแย่งชิงได้เลย แต่ว่าเขาสามารถสนับสนุนคนที่เขาอยากให้เป็นได้ฝ่าบาทสงสารเขาป่วยมาเนิ่นนานก็ต้องรักและใส่ใจกับเขาเป็นพิเศษมีความรักและใส่ใจกับเขาเป็นอย่างมากหากเขากล่าวถึงผู้ที่เขาต้องการสนับสนุนแก่ฝ่าบาทหลู่เฟยราวกับว่าเพิ่งตื่นจากฝันตกตะลึงไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาจากดวงตาอันกลมโต ข้าเพียงแค่หวังให้เขามีชีวิตต่อไปเรื่องเหล่านั้นมันไม่สำคัญสำหรับเขา พระชายาจี้มาที่นี่เพื่อถวายพระพรจริงหรือใช่แล้วหากว่าอ๋องหวยจากไป นางก็จะตกไปอยู่ในยศพี่สะใภ้เสียนแต่หากอ๋องหวยยังมีชีวิตต่อไปและไม่เกิดเรื่องวันนี้ขึ้นหลู่เฟยและอ๋องหวยจะรู้สึกขอบพระทัยนางหรือไม่แล้วจะยินยอมร้องเพลงสรรเสริญพวกเขาสองคนอย่างสุดความสามารถต่อหน้าของฝ่าบาทด้วยหรือไม่เจ้ากะหลู่เฟยที่ฟังหยวนชิงหลิงพูดไปพลางคิดวิเคราะห์ไปก่อนที่สีหน้าจะเปลี่ยนแล้วมองไปยังหยวนชิงหลิงอย่างกระทันหันเช่นนั้นเจ้า ใช่แล้วในเมื่อพระชายาจี้มีความคิดเช่นนี้แล้วพระชายาฉีและพระชายาฉูเล่า ออกมาข้าไม่ได้ต้องการทำให้ตัวเองบริสุทธิ์แต่อย่างน้อยๆข้าอยู่ที่นี่ก็เป็นหมอคนหนึ่งหมอที่ถ้าหากไม่สามารถรักษาอ๋องหวยให้หายได้ก็จะถูกฝ่าบาทลงโทษ คำพูดสวยๆใครพูดไม่เป็นหลักแต่ใจคนนั้นยากจะอย่างถึงหลู่เฟยยังคงไม่วางใจหยวนชิงหลิงกล่าวตอบใช่แล้วเจ้ากะบางทีข้าอาจจะคิดเช่นเดียวกับพระชายาจี้แต่ว่าตอนนี้หลู่เฟยไร้ซึ่งทางเลือกจำต้องเชื่อข้าเท่านั้น การอธิบายบางครั้งก็ไร้ประโยชน์หลู่เฟยเองก็ไม่อาจที่จะเชื่อเช่นกัน การแสดงถึงจุดประสงค์อื่นอาจทำให้ผู้อื่นวางใจหลู่เฟยไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวตอบได้เช่นนั้นเจ้าจงตั้งใจรักษาอย่างสุดความสามารถ หากรักษาหายแล้วพวกเราสองแม่ลูกติดหนี้ชีวิตจวนอ๋องฉู่ของพวกเจ้า หยวนชิงหลิงกล่าวต่อข้าสามารถรักษาได้ แต่ท่าทีของอ๋องหวยยังคงต้องขอร้องให้หลู่เฟยช่วยเปลี่ยนให้ด้วยเจ้ากะหลู่เฟยยกมือขึ้นเรียกให้สาวใช้มาประคองนางเข้าไปด้านใน เจ้าหญิงโล่ผิงและอยู่เหวินหลิงเดินเข้าไปหาหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงแบบมือออกข้าเองก็ไร้ซึ่งหนทางถึงได้ทะเลาะกับพระชายาจี้ อยู่เหวินหลิงกล่าวขึ้นมาดีแล้วเจ้ากะ นางเองก็ไม่ได้ชื่นชอบพระชายาจี้มากนัก เจ้าหญิงโล่ผิงส่ายหน้าพร้อมพูดอย่างถอนหายใจประมาทเกินไปพระชายาจี้คนนี้ไม่ใช่คนที่น่าคบหาสมาคมด้วยหรอก วันนี้ผิดใจกับนางวันหน้ายังไม่รู้เลยว่านางจะทำการสิ่งใดต่อเจ้าแก่น้องห้าอีกหยวนชิงหลิงพูดอยู่ในใจถึงต่อให้ไม่มีเรื่องพวกเขาสองสามีภรรยาก็ไม่มีทางปล่อยอยู่เหวินเฮาไปหรอก ก่อนหน้านี้ที่อยู่เหวินเฮาถูกลอบสังหารก็คือฝีมือของอ๋องจี้ แต่สิ่งนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกล่าวออกมา นางจึงกล่าวตอบแก่เจ้าหญิงโล่ผิงเวลานี้คนที่ไม่ควรไปผิดใจด้วยก็ผิดใจแล้ว โรคของอ๋องหวยถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้าว่ารักษาอ๋องหวยให้หายก่อนแล้วค่อยว่ากันจะดีกว่า เจ้าหญิงโล่ผิงพยักหน้ามีเหตุผลเช่นนั้นก็ว่าตามนี้ไปก่อนแต่ถ้าหากเกิดปัญหาขึ้นมา ข้าเองไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเจ้าได้หรอกนะ ข้าช่วยอยู่เหวินหลิงกล่าวอย่างองอาจ เจ้าหญิงโล่ผิงจิ้มลงบนหน้าผากของนางทีหนึ่งอย่างแรงเจ้าน่าจงระวังปากของเจ้าเอาไว้ให้ดียังไม่รู้อีกว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้ว หยวนชิงหลิงรู้สึกว่าเจ้าหญิงโล่ผิงนั้นเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์เป็นอย่างมาก นางเป็นคนหนึ่งรู้ทันเหตุการณ์มีความอดกลั้นแต่ก็ไม่ดื้อรั้นที่จะออกหน้าเกินเหตุ นางช่างเข้าใจโชคชะตาชีวิตขององค์หญิงเกินไปแล้ว ถ้าหากท้ายที่สุดแล้วอ๋องจี้ได้ขึ้นครองราชย์จริงแล้วตัวนางเคยมีเรื่องบาดหมางกับอ๋องจี้วันข้างหน้าจะต้องอยู่ยากเป็นแน่ อยู่เหวินหลิงนั้นยังไม่เข้าใจเพราะอายุยังน้อย แต่ว่าบางคนก็มีนิสัยเช่นนี้มาตั้งแต่เกิดกับการมีนิสัยที่โดดเด่นชัดเจน นางเชื่อว่าอยู่เหวินหลิงเป็นเพียงผู้ที่มาทีหลัง จึงไม่รู้ว่าหลู่เฟยนั้นได้กล่าวสิ่งใดกับอ๋องหวยจนกระทั่งในตอนที่หยวนชิงหลิงได้เข้าไปอีกครั้งท่าทีของเขาก็เปลี่ยนไปทุกอย่างเสียแล้ว ถึงอย่างนั้นหยวนชิงหลิงก็ยังดูออกว่า เขายังทำเพียงเพื่อให้หลู่เฟยรู้สึกสบายใจเท่านั้น โดยที่ใจของเขานั้นละทิ้งทุกอย่างและสิ้นหวัง ช่วงนี้จะรีบร้อนไม่ได้หยวนชิงหลิงได้แต่ปลอบใจตัวเองอยู่เช่นนี้ โรคมีหลากหลายประเภทหลากหลายชนิดคนป่วยเองก็เช่นกันการเป็นหมอไม่อาจไปจู้จี้จุกจิกกับคนป่วยได้ เพื่อที่จะดูอ๋องหวยทานยาหยวนชิงหลิงจึงรอจนถึงยามสวีเวลา สิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ จึงจะกลับจวน นางอยู่หน้าประตูมองอยู่ครู่หนึ่งอยู่เหวินเฮาไม่ได้มารับนางในใจไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงได้มีความรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยปรากฏขึ้น กู้ซือมารับส่งรถมาเคลื่อนตัวบนพื้นหินบลูสโตนไปเรื่อยๆหยวนชิงหลิงที่จิตใจสับสนไปหมดไม่สามารถที่จะนั่งอีกต่อไปได้จึงดึงผ้าม่านขึ้นออกแล้วพูดว่าจอดรถ รถมาหยุดชะงักลงกู้ซือจึงรีบหันหลังกลับไปถามพระชายามีเรื่องอันใดหรือไม่ หยวนชิงหลิงกระโดดลงมาจากรถแล้วกล่าวตอบข้าอยากจะเดินเสียหน่อยจิตใจมันวาวุ่น กู้ซือลงมาแล้วเดินจูงม้าไปได้เช่นนั้นหม่อมฉันก็จะเดินไปพร้อมกับพระชายา หยวนชิงหลิงมีความหนักใจยิ่งขึ้นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้นางเข้าใจได้เลยว่าต่อให้นางจะเต็มใจหรือไม่นั้น สุดท้ายแล้วนางก็ต้องเข้าไปในวังวนนี้อยู่ดี เหตุใดนางถึงไม่รู้ว่าไม่ควรไปยั่วยุพระชายาจี้ วันนี้บาดหมางกับนางในวันข้างหน้าไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ต้องคอยระมัดระวังทุกฝีก้าวแล้ว ปืนที่ทำการยิงอย่างโจ่งแจ้งนั้นง่ายที่จะหลบแต่ลูกธนูที่อยู่ในที่ลับนั้นที่จะป้องกันต่อให้นางมีไท่ซ่างหวงคอยเป็นที่พึ่งพิง แต่ก็ไม่หลบพ้นแผนการและกลอุบายของผู้ร้ายได้หรอก กู้ซืออำนาจคืออะไรกัน นางถอนหายใจออกมาพร้อมคำถาม